ฟังถึงตรงนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายท่านอาจจะกำลังสงสัยว่าคนเมืองกับผืนนามีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันอย่างไรมากน้อยแค่ไหน แล้วเราเองจะสนับสนุนให้เกิดพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารได้อย่างไร โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เราเจอแล้วว่ารัฐบาลบอกปีนี้น้ำมาไม่ได้เยอะนะคะ แต่ภาพความจริงคือผลกระทบเยอะค่ะ ซึ่งความเสียหายเกิดขึ้นเป็นวงกว้างโดยเฉพาะพื้นที่ความมั่นคงทางอาหาร วันนี้แฟงชวนคุยกันนะคะให้เห็นภาพทั้งหมดกับพี่ปุ้ยค่ะ คุณวรังคณานิ่มหัตถานะคะ หัวหน้าโครงการสวนผักคนเมือง มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทย พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะไปถึงภาพใหญ่ขอคุยถึงภาพเล็กตรงนี้ก่อน
ได้ได้
หอมมากคุณผู้ชม คือหิวเลยอยากกินผักสดเลยอะค่ะ อันนี้คือผักจากที่ไหนคะพี่ปุ้ย
อันนี้เป็นตัวอย่างของการสร้างความมั่นคงทางอาหารหรือการพึ่งตนเองด้านอาหารของคนเมืองที่สามารถทำได้ในพื้นที่เมืองนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นที่เมืองที่เป็นสำนักงานของเราอยู่ที่ไซม้านนทบุรี
ค่ะ อย่าบอกนะว่าปลูกทั้งหมดนี้ได้
ทั้งหมดนี้ใช่ค่ะมาจากที่เมืองสามารถผลิตได้แต่อันนี้ก็คือเหมือนอาจจะมีพื้นที่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
อาจจะมีพื้นดินสักหนึ่งสักหน่อยนะคะเราได้ตั้งแต่เรื่องของการปลูกผักนะคะปลูกยืนต้นนะคะพวกผลไม้แล้วก็เรามีตัวอย่างของการเลี้ยงไก่ไข่ในเมืองด้วยเหมือนกันที่สามารถเลี้ยงได้
ค่ะ นี่กำลังจะถามเลยคุณผู้ชมค่ะ ไข่ไก่ เลี้ยงในเมืองได้
ได้ได้
ยังไงพื้นที่ที่น้อยที่สุดที่ใช้สำหรับการเลี้ยง
จริงๆแล้ว1ตารางเมตรเนี่ยในเมืองเนี่ยเราสามารถเลี้ยงไก่ไข่ได้ประมาณสัก3ตัวซึ่งก็พอสำหรับครอบครัวประมาณสัก3-4คนอันนี้เป็นตัวอย่างที่นอกจากเมืองจะสามารถผลิตผักได้ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะยกระดับการพึ่งตนเองได้โดยพวกไข่ไก่เนี่ยก็ยังสามารถผลิตได้ในเมืองอยู่
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง
อันนี้หนูพอเข้าใจแหละว่าเมืองน่าจะพอได้แต่อาจจะต้องมีพื้นที่นิดหน่อย
อือฮึ
ในคอนโดหรือว่าที่ที่มีดาดฟ้าอาจจะปลูกได้บางชนิด
ใช่ บางชนิดใช่
แต่อันนี้งงมากพี่ปุ้ย อันนี้ปลูกในเมืองหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ได้ปลูกในเมืองเราพยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าบทเรียนของการทำงานตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาของสวนผักคนเมืองเนี่ยมีบทพิสูจน์สำคัญอย่างหนึ่งค่ะว่าการที่เมืองจะมีความมั่นคงทางอาหารนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องผูกโยง
อืม
สัมพันธ์อย่างใกล้ชิดแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเลยนะคะกับพื้นที่ชานเมืองแล้วก็ชนบทเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองเนี่ยจะสามารถผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยเต็มที่สุดเนี่ยคือ
ค่ะ
30% แต่เมืองไทยยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะเพราะว่ามีผลผลิตหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นข้าว
อืม ค่ะ
ผลไม้นะคะปศุสัตว์เองเนี่ยเมืองก็ไม่สามารถผลิตได้ฉะนั้นมากกว่า 70% ของอาหารที่คนเมืองบริโภคหรือถูกส่งเข้าไปในเมืองเนี่ยจึงผลิตอยู่ในพื้นที่ชานเมืองแล้วก็พื้นที่ชนบทซึ่งปัจจุบันนี้ก็กำลังมีปัญหาทั้งเรื่องของประสบภัยน้ำท่วมการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเองค่ะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการที่เมืองจะมีความมั่นคงทางอาหารเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องในพื้นที่ชานเมืองแล้วก็ชนบทด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของ เมล็ดพันธุ์เรื่องที่ดินนะคะหรือแม้แต่เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของฐานทรัพยากร
อืม ค่ะอย่างอันนี้ก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง
เป็นใช่ค่ะที่เรากำลังระดมปัจจุบันนี้คืออย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เรามีเครือข่ายสำคัญของพวกเราเครือข่ายหนึ่งนะคะก็คือเครือข่ายของพี่น้องคนลุ่มน้ำมูลตอนกลางนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่
ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะตอนนี้คือหลังจากที่น้ำลดเนี่ยมันก็เจอว่าเมล็ดพันธุ์ที่เขาเคยมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยตอนนี้ไม่เหลืออยู่ในมือของพี่น้องเกษตรกรเลยซึ่งตอนนี้เราทำข้อมูลมาเนี่ยมีประมาณ
ค่ะ
1,500 ครอบครัวที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์เหลืออยู่เพื่อจะเพาะปลูกหลังจากน้ำลดเลย
โหมันไปทำลายพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ไปตัดตอนวิถีชีวิตของชาวนาด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเราถือว่าเมล็ดพันธุ์คือต้นทางของชีวิตเนาะฉะนั้น
อืม
เราก็เลยจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นมาค่ะในช่วงนี้ที่คนเมืองเนี่ยในช่วงวิกฤตของโควิด
ค่ะ
-19 เองเนี่ยพี่น้องทางทามมูลเองเนี่ยหรือว่าทางราศีสไลเนี่ยก็ส่งหอมแดงอินทรีย์กระเทียมอินทรีย์ข้าวปลานะคะมาส่งมอบให้กับพี่น้องคนเมืองที่ขาดแคลนอาหารในช่วงของการล็อกดาวน์ค่ะ
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยพี่น้องทางพื้นที่ที่ส่งอาหารมาช่วยเหลือเราเนี่ยก็กำลังประสบปัญหา หมายถึงว่าการที่เราระดมเมล็ดพันธุ์ในตอนนี้ที่เรากำลังจัดนะคะระดมทุนครั้งยิ่งใหญ่นะคะโดยกลุ่มปันอาหารปันชีวิตนะคะร่วมกับมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนมูลนิธิสุขภาพไทยนะคะอยู่ดีมีแรงแล้วก็สมาคมคนไทม์เนี่ย
ค่ะ
กำลังจัดระดมรับบริจาคเงินค่ะเพื่อนำไปจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว สำหรับฟื้นชีวิตคนลุ่มน้ำมูลแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องค่ะทุกๆการบริจาค500 บาทค่ะเนื่องจากว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยต้องการพันธุ์ข้าวประมาณแค่25 กิโลกรัมเท่านั้น
ค่ะ
ในการทำนาหลังน้ำลดนะคะซึ่งพันธุ์ข้าว25 กิโลกรัมเนี่ยก็ถ้าเกิดทำนาปรังเนี่ยก็อาจจะได้สัก 1-2 ไร่นะคะถ้าเกิดทำนาหยอดก็อาจจะได้ประมาณสักนาหวานได้
อืม
1-2 ไร่นะคะถ้าเกิดนาหยอดก็อาจจะได้สัก3
ค่ะ
ไร่นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นนาดำเนี่ยก็อาจจะได้ถึง 5-6 ไร่เลยอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นมูลค่าหรือค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวในครั้งนี้ก็ประมาณสัก500 บาทต่อ1ครอบครัวเราก็เลยทำการรับบริจาคเงินนะคะ500
โอ้
บาทเนี้ยที่ผู้บริจาคเข้ามาเนี่ยจะถูกส่งมอบไปจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบภัย1ครอบครัวเลย
โหพี่ปุ้ยเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนอะคะที่จะระดมไป็
เมล ดพันธุ์ข้าวตรงนี้ค่ะเรารวบรวมจากพี่น้องเครือข่ายใน ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นข้าวอายุสั้นเนี่ยเราก็ระดมจากทั้งภาคกลางนะคะภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานเองที่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวเหลืออยู่นะคะแล้วก็สามารถที่จะ นำมารวบรวมแล้วก็ให้พี่น้องในเครือข่ายที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยได้เอาไปปลูกนะคะซึ่ง การเลือกเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยก็เลือกจาก1พี่น้องในพื้นที่เคยมีประสบการณ์ในการเพาะปลูกนะคะแล้วก็สามารถเพาะปลูกในพื้นที่นั้นได้ดีแล้วก็น่าจะมีผลผลิตที่หลังจากการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็พอที่จะช่วยในการฟื้นชีวิตเนาะก็คือ1มีข้าวกิน2 สามารถเก็บพันธุ์ข้าวไว้ปลูกต่อได้ฉะนั้นการระดมการบริจาคในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความแค่ว่าเราจะมีส่วนร่วมที่จะทำให้พี่น้องในแต่ละครอบครัวเนี่ยมีพันธุ์ข้าวไว้ปลูกเท่านั้นนะคะแต่มันยังเป็นอีกหนึ่งกระบวนการในการสร้างการเรียนรู้แล้วก็การจัดตั้งกลุ่ม
ค่ะ อืม อืม
เพื่อจะทำให้พี่น้องในพื้นที่เนี่ยได้จัดตั้งเมล็ดธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับการรวบรวมไว้ทำพันธุ์ปลูกต่อในฤดูกาลต่อๆไป
ค่ะยิ่งในสถานการณ์ที่โลกของเราไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะเจอกับ climate change หรือว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเราจะเจอสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมน้ำแล้งถี่ขึ้น
ใช่
กระทบกับเมล็ดพันธุ์และความมั่นคงทางอาหารของคุณผู้ชมแน่นอนนะคะนอกเหนือจากการช่วยการระดมเมล็ดพันธุ์แล้วก็บริจาคเข้าไปเพื่อจะได้จัดซื้อเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรพี่ปุ้ยค่ะมันมีวิธีการอะไรที่แฟงหรือว่าคนเมืองที่เราไม่มีพื้นที่อะค่ะเราจะสนับสนุนเกษตรกรและพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารแบบนี้ให้อยู่ยาวๆ
สำหรับพี่แล้วก็ทางการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่า1การสนับสนุนที่น่าจะอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของเราเลยนะแล้วก็เป็นบทบาทสำคัญของคนเมืองในฐานะผู้บริโภคก็คือ การสนับสนุน หรือการเลือกบริโภคที่สนับสนุนเกษตรกรรายย่อยเกษตรกรที่ผลิตในวิธีการผลิตที่ดีวิธีการผลิตที่ดีหมายถึงอะไร1การผลิตอาหารที่ปลอดภัยกับคนกิน
ค่ะ อืม
ปลอดภัยกับคนปลูกแล้วก็ดีกับสิ่งแวดล้อม
คือต้องรู้ที่มาด้วย
ใช่ต้องรู้ที่มาค่ะต้องพยายามค้นหาอย่างเช่นคือเราถึงบอกว่าการที่คนเมืองเนี่ยลุกขึ้นมาเรียนรู้เรื่องของการปลูกผักเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ต้นทางเนาะเป็นต้นทางว่าหนึ่งเขาจะรู้ว่า
ค่ะ
ถ้าเขาต้องการจะปลูกผักที่สะอาดปลอดภัยมีคุณภาพสุขภาพดีสำหรับคนกินเนี่ยจะต้องดูแลดินนะ
อืม
ดูแลดินให้อุดมสมบูรณ์ดูแลน้ำให้สะอาดปลอดภัยนะคะต้องเสียสละเวลาแรงกายแรงใจซึ่งมันเป็นต้นทางให้เขาเข้าใจว่าอ๋อเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารที่ผลิตอาหารเพื่อป้อนให้กับเราเนี่ยเขาต้องอาศัยหยาดเหงื่อแรงกายแล้วก็ความอุตสาหะความเสียสละขนาดไหนในการผลิตอาหารที่สะอาดปลอดภัยให้เราฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าบทบาทของเราก็คือการกินอย่างรู้ที่มาแล้วก็ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในกระบวนการผลิตเพื่อที่จะมุ่งไปสู่เรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารและความยั่งยืนค่ะ
ค่ะ โอ้โหทำได้หลายรูปแบบนะคะดังนั้นชวนคุณผู้ชมวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมพยายามอย่างน้อยๆแฟนคิดว่าคนเมืองเร่งรีบอะค่ะแต่ว่าอย่างน้อยๆให้เรารู้ว่าของที่อยู่ในจานเรามันมาจากที่ไหนในบางมื้อก็ยังดีนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถทำได้วันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสวนผักคนเมืองด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชม